แต่ความจริงราคาเนี่ย
มันบ่เป็นหยังดอก เพียงแต่เพิ่นอยากรู้ซื่อว่า
บ่ฮู้จักทั้งสิ้นแล้วก็บอก
อยู่กรุงเทพ
ตำรวจ
ก็บ่รู้เขาเจ้าก็เว้าไปตามนั้น
เออ
มันบ่ได้มา
แล้วบ่ฮู้จักเรื่องหยังเลยนะตอนตัวบ้านก็สิไปจังไดก็
อยู่อุดรบัดนี้เขาไปเที่ยวถึงเรื่องใด
ย้อนนี่ละ จ้าเขาสิไปเที่ยวบ่เขาหั่นละติ
ว่ามันเรียกตัวไก่เนาะ มันโดดหนี
เอาดอก
แล้วเพิ่นไปไสพอ
เพิ่นเอารถไปซิ่งเหรอ
ไปรถ
บอกว่าไม่อยากเป็นข่าวอีกแล้วบอก
แต่เมื่อนี้ขายหน้าขายตาละไปเลย